รอเล่นรอเล่น
เอาเร็วครับเร็ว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 
ถอดกางเกงในจ้าเขาจะได้ไม่เห็น
ไม่เป็นสีดำข้างในยังมองไม่เห็นใช่ไหม
มาถ้าถอดกางเกงในแล้วก็มองไม่เห็นแล้วเฮ้ยอย่าปาลาหนีไป หนีปาลาไว้หนีปาลาไว้ก่อนขอเสียงดังๆหน่อยสิ อันเล็กมันรุนแรงยังเลยไม่เคยมาเลย ไม่ใช่
เอาขาลงเลยครับ
เป็นไงบ้างครับ
ดีดีบอ
อ๋อกระโปรง
แบบไหนไม่ใส่เกงใน
เดี๋ยวจ้า ไม่มีทางไม่ใครได้เห็นเกงในหรอกไม่ได้ใส่มา
เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้
อุ้ยมาสุดๆเลยค่ะพี่วีโอ้ย perfect